เขาบอกว่าคุณพัชราเนี่ยเหมือนเป็น เจ้าของค่ายมวย ที่ตัวเองก็ขึ้นไปชกด้วย นะฮะแล้วก็ถ้าวัดกันปอนต่อปอนเขาบอกไม่แพ้แมนนี่ปาเกียว <laughs> คือสู้ได้นะครับก็เลยอยากจะรู้เคล็ดลับว่าไอ้หมัดหนักๆแบบแมนนี่ปาเกียวเนี่ยรายใหญ่สุดของอาโกเนี่ยครับ มีเบี้ยประกันปีหนึ่งเท่าไหร่แล้วอาโกไปสร้างลูกค้าแบบนี้ได้อย่างไร แล้ว
25 ล้าน
วิธีการขายของอาโกก็เหมือนกันกับตัวแทนทั่วไปหรือมีอะไรที่
ก็จริงๆต้องกราบขอบพระคุณลูกค้ารายนี้ ซึ่งโอ้โหก็ จากไม่สนใจที่จะซื้อประกัน จากอะไรก็ รู้จักกับพ่อบ้าน แล้วก็เริ่มต้นซื้อด้วยรายเล็กๆเพียง1 ล้านทุน เบี้ย 8-9 หมื่นบาท แล้วก็ ด้วยเหตุที่มีแรงบันดาลใจว่า ฉันขายรายใหญ่ไม่ค่อยเป็น เวลาขายเนี่ย จะกลัวเพราะเอากระเป๋าเราไปวัด TE สมัยก่อนใครยังโง่ซื้อวะแหมโชคดีที่ซื้อนะไม่ซื้อแล้วแย่เลยเสียดายเสร็จปุ๊บลูกค้ารายเนี่ย ก็เอาอย่างนี้พูดแรงบันดาลใจก่อนว่า ฉันนั่งคุกเข่า อยู่บนเก้าอี้ ท่านประธานท่านธันดลจะมาแซวเลยเนี่ยคนโบราณเขานั่งแบบนี้ คุณรัฐกำลังพูดอยู่ที่แคนาดา จะถามพี่รัฐทำไมพี่รัฐเก่งจังอ่ะขายรายใหญ่ได้สอนหนูหน่อยสิพี่รัฐเขาพูดจาสรวยแต่เราพูดอย่างเงี้ย เราเรียนยังไงก็ไม่ได้อ่ะ พูดอย่างพี่เขาไม่ได้ แต่นึกในใจว่าไม่เป็นไร ก็พี่เขาขายได้กูก็ต้องขายได้เถอะวะ ฉันทดสอบรายแรกขายด้วยเบี้ย20 ล้านด้วยเบี้ยทุน20 ล้านนะเบี้ย2 ล้านกว่า ฉันก็ไปหาเจ้านาย ไปถึงบุญมันคงมีอ่ะนะ ฉันก็ไปถึงเจอเลขาเขาบอกเจ้านายไปข้างนอก ว้ายแค่เริ่มขายก็เจออุปสรรคแล้วฉันก็เดินกลับมาประตูลิฟต์กดปั๊บเปิดปั๊บเจ้านายอยู่หน้าลิฟต์พอดีอยู่ในลิฟต์พอดีแหละอ้าวสวัสดีถามเถ้าแก่เนี้ยมาทำไมเอ้ยเจ้านายอย่ามาเรียกหนูอย่างนี้นะโอ้ยหนูน่ะลูกน้องเจ้านายก็เดินตามไปในห้อง เจ้านาย บริษัทก็เชิญเจ้านายไปตรวจสุขภาพฟรี เพราะเจ้านายมีกรมธรรม์กี่ฉบับเสื้อเก่ากับฉัน2 ล้านแล้ว เขาบอกเหรอเมื่อไหร่อ่ะ บอกเจ้านายว่างเมื่อไหร่จะบอกเลขา ว่าดูวันหน่อยเลขาก็ดูวันวันที่30วันที่30เจ้านายต้องไปนะหนูจองแล้วนะ ก็คือพูดอะ เสร็จปุ๊บเจ้านายเข้าห้องไปฉันก็บอกเลขาว่าเฮ้ยถ้ากูขายได้10 ล้านกูให้มึง100,000 บอกเลขาเลขาบอกไม่ต้องพัด ไม่เอาหรอกเบอร์กูขายได้10 ล้านกูให้มึง100,000เสร็จแล้วฉันก็กลับไปนะ ก็โทรมาแคนเซิลมาตรวจไม่ได้ ฉันบอกกับเลขาว่า พูดกับเจ้านายเองเลย เก่งกล้าขนาดไหนเจ้านาย จองชื่อไปแล้วนะ เจ้านายเป็นคนมีชื่อเสียงเขาเห็นชื่อเขาบอกเขาเตรียมต้อนรับเต็มที่แล้วถ้าเจ้านายไม่มานี่อายเขานะ
อืม อย่างนี้เลยครับผม
พูดเลย เสร็จแล้วคุณรู้ป่ะ ตกลงมานะเจอพี่มนเทพโบราณานนท์ แล้วฉันก็แนะนำพี่มนเทพก็บอกโอ้นี่มือหนึ่งของ AIA แล้วฉันโทรไปไงเจ้านาย ต้องเอารองเท้าวิ่งมาด้วยนะ ดูโทรสั่งเลยนะ ก็หิ้วมานะ ตกลงเจ้านายเนี่ย มาเสร็จแล้ว ฉันไม่ได้ขายแค่10 ล้านนะตกลงขาย20 ล้าน แล้วก็ต้องมาตรวจปอดซ้ำอีกเจ้านายบอกมาไม่ได้วันนี้เมียใช้รถ บอกเจ้านาย เจ้านายขับเองสิเจ้านายมีรถต้องหลายคันดูเห็นมาไล่แค่ไหน
สั่งได้ครับผม
เข้าใจดีอ่ะ
อืม
ตกลง ให้คนรถกลับไปรับเมีย เขาขับรถเจ้านายมาจอดที่ BNS มาตรวจปอดนะแล้วฉันก็ไปวิ่งเจ้านายลงหน้าตึกฉันก็วิ่งไปดูจอดรถตรงไหนจอดเสร็จฉันก็ถือกุญแจขึ้นมาให้เจ้านายเสร็จแล้วเดี๋ยวเจ้านายตรวจเสร็จค่อยพาเจ้านายไปที่จอดรถแล้วคนรถเขาก็กลับไปขับรถให้เมียเขา เอาเป็นว่าทำทุกวิถีทางอ่ะ เสร็จปุ๊บอนุมัติไม่ขายอะไรเลยนะ หลักแล้วขายเบี้ยเพิ่มอีก200,000 กว่า ฉันก็เอาให้เลขาเขาดูเลขาก็บอกโอ้ยพัดวารุณีแสงสีนาวินแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเตลานเพิ่งมาขาย เจ๊พัดขายไม่ได้หรอกเขาไม่ซื้อหรอก ฉันจับโยนเล่นๆมาเฮ้ยมน ถ้าซื้อ2 ล้านกูให้มึง 200,000ดูแต่พูดสิก็ขอเอกสารเขาก็ช่วยนะ
อืม
ซื้อ2 ล้านให้200,000เสร็จปุ๊บคุณเชื่อไหมฉันเข้าไป10 นาทีอ่ะ ฉันเดินออกมานะมนก็บอกตกลงไม่ซื้อใช่ไหม ฉันหยิบเช็คนะที่ฉันเขียนเองนะแต่ไม่ใช่ลายเซ็นฉัน อ้าวตกลงจะเด้งไหมปล่อยปุ๊บลงมาเลย
อืม
ฉันเข้าไปไม่ถึง10 นาทีนะฉันขายเขาออกมาเพราะฉันรู้วิธีที่จะพูดกับเขา แต่ว่าบอกไม่ได้แล้วกันว่าพูดอะไร แล้วยืนยันว่าไม่ได้ลดแม้แต่บาทเดียว
อืม
ยืนยันเลยแต่ให้เลขาไป200,000เพราะเลขาช่วยเอาเอกสารช่วยเอานู้นเอานี้ช่วยเรา เลขายังบอกไม่กล้าเอาบอกให้กูให้มึง นี่กูได้คอมมากูให้มึงนั่นแหละไปรายแรกที่20 ล้านที่กล้าขายหลังจากนั้นนะโอ้โห กูฟันดะ
<laughs> พอเป็นแล้วใช่ไหม
อ้าวคือเรารู้ว่ามันไม่ยาก
อืม
เสร็จแล้วลูกค้ารายใหญ่นี่ซื้อด้วยทุน1 ล้าน แล้วซื้อด้วย3 ล้าน เนี่ยเพิ่งจะคืนเงินไป 900,000แต่เขาไม่ได้เอาคืนนะเขาฝากเพราะว่าปีที่16พอดีเลย
ครับ อืม
ปีที่16แล้วน้องเชื่อเปล่าว่า กรมธรรม์ที่บ้านเขาว่าน่าจะ200 ฉบับ บ้านเดียว 6-7 คน เขาดีมากเขา จะพูดยังไงดีอะแต่เขาก็ได้เคลมจากตรงนี้ไปนะ ในการสุขภาพแล้วอยากจะบอกว่า เราต้องซื่อสัตย์ต้องดูแลเขาอย่างจริงจัง แล้วลูกค้าที่เบี้ย7 ล้าน8 ล้านเนี่ย5 ล้าน6 ล้านเจ๊พัดมีเยอะมากเลย ฉันมีลูกค้าที่เก็บเบี้ยเกิน100 ล้านในแต่ละปี ฉันขายเองนะเกิน100 ล้านในแต่ละปีเบี้ยประกัน
เบี้ยประกัน
นะแล้วก็มีส่วนหนึ่งเรื่องคบไปแคเรียเรื่องเงินคืนเรื่องอะไรแต่ว่าอยากจะบอกกับน้องนะว่า น้อง ลูกค้าที่ซื้อกับเจ๊พัดเนี่ยไม่ได้ซื้อกับเจ๊พัดซื้อกับตัวแทนของเจ๊พัดที่อยู่ในคลองอ่ะ มีตั้งแต่คลอง11 12คลอง7คลอง8คลองเท่าไหร่แล้วตัวแทนคนนี้ได้เลิกไป ใน29เดือนขายเบี้ยเจ๊พัด10ล้านเนี่ยนะ เชื่อไหมเจ๊พัดตามเก็บจนตอนนี้ใกล้ครบแล้วอีกปี2ปี คือตามดูแลแต่ไม่ได้ขายเพิ่มนะ มีบางรายที่อยู่ริมถนนเท่านั้นที่ขายแล้วอยู่ในคลองนะเพราะมันลำบาก เจ๊พัดยังบอกขอให้กูแข็งแรงแข็งแรงเก็บเบี้ยเหล่านี้ให้ครบเลยเจ๊พัด เขาคอยเขาบอกโอ้โหคนอื่นมีปัญหาเรื่องประกันมาด่าแต่ซื้อกับเจ๊พัดนี่สบายใจมากเลยถึงปีก็มาเอาของมาให้
ครับ
คือไปจนครบตลอดเวลานี่คือความมีระเบียบวินัยและความซื่อสัตย์สุจริตที่เรามีให้กับลูกค้ามันเป็นผลบุญจริงๆเลยนะ ที่ช่วยให้เรารู้สึกว่า ขนาดคนไม่ซื้อกับเราเรายังบริการเลยแล้วคนซื้อกับเราเราจะบริการเขาขนาดไหนอย่าคดโกงอย่ารอจนว่าปีแรกเร็วๆแล้วปีต่อไปช้าๆจะปีไหนก็แล้วแต่ถ้าเขานิดความช่วยเหลือ immediately immediately ทันทีครับ
ครับ